ไอ้บ๊อบบี้แข่งจักรยานเสร็จยัง
เสร็จแล้วพี่
เฮ้ยได้ที่เท่าไหร่พูดไป
ที่สาม
ที่สามเหรอ
ใช่
เราได้ที่สามว่ะน้อง
ที่สาม
ที่หนึ่ง
พี่ว่าสี
ที่ใครที่หนึ่งอ่ะ
สีเขียวมรกต
เอาสองสีฟ้าที่หนึ่งเหรอ
อ๋อสีฟ้าว่ะสีฟ้าจักรยานที่หนึ่งว่ะเฮียสีฟ้าตึงว่ะ
สีฟ้า top rank ว่ะ
โอเคโอเค
สี
ฟ้าไหนนี่
สอง
ฟ้านี่เหรอ
สีดำอ่ะสีดำได้ที่เท่าไหร่
สีดำสี่
สีดำที่สี่โอ้โหไอเราได้ที่เท่าไหร่นะ
ที่หนึ่งมาแล้วเฮ้ย
สามโอเคโอเค
ครับพี่
เอ้ฟ้าหนึ่งอีกแล้ว
เฮียมันดูดิมันไม่มีใครตามทันเลย
แดงที่สอง
แดงสอง
ว่าพี่แหลมไหวแล้วเนี่ย
แหลมหายไปไหนอะ
เอามาถูกคนไหมเนี่ยเมื่อกี้
โอเค เดี๋ยวเราจะสุ่มนะคะว่า ใครจะได้อยู่แถวหน้าใครจะได้อยู่แถวหลังเนาะเพราะรถมันจะต้องแบ่งแถวนะฮะมี A กับ B นะคะให้เลือก A ไปทางซ้ายเลือก A ไปทางซ้ายเลือก B ไปทางขวาเชิญค่ะ
A ทางซ้าย B ทางขวาซ้ายใครขวาใคร
ซ้ายเจขวาเจ
ไม่รู้เอา
อันนี้ A อันนี้ B
ไม่เอางั้นเอา A ดีกว่า
ขอ B แล้วกันนะ
ครบไหมเอ่ย2 4 5 2 4 5โอเคครบนะคะ A แถวหลัง B แถวหน้าค่ะ
อ่ะสุ่มตามใจเจ๊นี่หว่า
เอาก็ไม่เขียนไว้แล้วจดไว้แล้วไงเมื่อกี้ <laughs> ไว้ในใจไงโอเคเดี๋ยว
A หน้าหรือหลังนะครับ
A แถวหลัง B แถวหน้าค่ะเดี๋ยวเราจะให้ไม้แรกไปขึ้นรถแล้วก็เรียงรถนะคะฝั่งนี้ไปก่อนฝั่งนี้แถวหน้าเนาะเชิญไปเอาให้ไม้แรกขึ้นรถเลยค่ะ
โอ้โห
แล้วตรงทางดินมันมีสองรูทมันไปได้ทั้งสองรูท
ใช่ใช่ใช่
ตั้งหม้อไปเลยตรงนี้แหละ
ใครตั้งหม้ออะไรตรงนี้ครับ
มาต้มมาต้มมาต้ม
และที่หนึ่งที่สองคือใครอ่ะพี่ตั๊ก
โอเคที่เหลือเข้าสีเลยค่ะ
ครับ
แถวแรกขึ้นมาอีก
ไอเหนือไปเหนือ
นิดนึงค่ะขึ้น
ขันขาวอยู่แถวหลังไอ้เหี้ยแล้วกูไม่รู้เขาให้เลือก A เลือก B
ดวงมึงแน่ว่ะพี่
เขาให้เลือก A เลือก B พอกูเลือกแล้วเขาบอกว่าอยู่แถวหลังกูว่าเอา
ม่วงขึ้นม่วง
โอเคแถวหลังนะม่วง
คันไหนวะ
ขันขาว ตามสีไอ้
ฝั่งนี้ขยับมานิดนึงค่ะคนเผื่อไม่ได้ยินเสียงเจ๊เดี๋ยวเจ๊อธิบายกติกาแป๊บนึง ตรงนี้ทุกคนได้ยินเสียงเนาะ
ชิดเจ๊เลยวะ
คนม่วงเขาเหม่อใช่ไหมสีม่วงถ้าคนเหม่อมาไม่ทันตัดสิทธิ์เลยนะคะ
ตัดสิทธิ์ครับตัดสิทธิ์ครับไม่รอแล้วครับ
ได้ไม่อีกคนหนึ่งอ่ะ
เขียวสองเสือ
มาทำไม
คือ เดี๋ยวเราจะแข่งเป็นรูทเส้นนี้เลยนะ หลักนี้เลยอ้อมไปหนึ่งรอบปุ๊บ ตามรูปแผนที่เลยนะคะไม่ต้องเลี้ยวเข้าไปรันเวย์แล้วเส้นชัยไม้สุดท้ายจะต้องวิ่งไปจนถึง ตรงนู้นนะคะที่มันจะเป็นสะพานเห็นไหมมันจะมีเส้นระหว่างถนนต่อสะพานอ่ะ ถ้าเข้าเส้นนั้นไปปุ๊บก็คือคุณชนะนะคะแล้วให้ขับตรงไปเรื่อยๆก่อนนะคะตกถักให้มันเลยสะพานไปนิดนึงแล้วค่อยหลบขวาหรือหลบซ้ายเนาะมันจะได้ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ ถ้าใครตุยระหว่างทาง หรือว่า รถลงน้ำก็ถือว่าทีมนั้นแพ้บายไปเลยนะคะ ส่วน การผัดไม้ก็คือให้มาผัดไม้บริเวณตรงนี้นะก่อนถึงสะพาน นะคะก็พยายามหลบกันอย่าชน
พี่ลองโทรหา
พยายามอย่าชนแล้วกัน
จอดผัดข้างๆป่ะครับ
ใช่ค่ะจอดผัดข้างๆนะหาที่จอดดีๆแล้วก็ระวังกันด้วยเดี๋ยวจะเหยียบกันชนกันนะคะ ตรงนี้มีทีมไหนมีคำถามไหมคะ
ขอสอบถามนิดนึงครับ รูททางดินนะครับมันจะมีทางแยกกับซ้ายขวาครับมันไปได้สองทางเลย
ตามใจเลยค่ะ
เดี๋ยวไหนทาง
ก็ข้างในทางดินมันจะ
เหมือนเมื่อวานที่เราไปกันไง
แยกเล็กๆอะครับบางที แบบลัดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นที่เขาที่เป็นถนนอยู่แล้วครับ
634 636
อ๋อตรง631หรือ630นี่ใช่ไหม631มา630เหรอ
636ไงเห็นปะ
636อ๋อโอเค
มี634 636ครับสอง
มันจะมี2 634 636ใช่ไหมเอาตามที่อยากขับ
อ๋อได้ทั้งคู่นะโอเคครับ
ชนกันได้นะไม่มีปัญหานะถ้าแบบเกิดการชนกันหรืออะไรแต่ก็ อยากให้มองว่ามันเป็นเกมนะคะเล่นเพื่อความสนุกนะไม่ต้องซีเรียสนะคะเป็นเกม RC แล้วกันนะคะเข้าใจไหมคะนักเรียนทุกคน
ครับผม
ครับ
โอเค
ครับครับหัวหน้า
เหมือนอยู่โรงเรียนชายล้วนเลยตอนเนี้ย โอเคค่ะป่ะทุกคนกองเชียร์ไปข้างๆค่ะกองเชียร์หลบข้างเลย
ยืนเป็นแนวไว้นะครับยืนเป็นทีมไว้
ยืนทีมไว้นะยืนเป็นทีมไว้นะเพื่อง่ายเนาะ
ถ้าเขามาค่อยวิ่งไปใช่ไหม
ยืนฝั่ง
ใช่เขามาจอดปุ๊บ
ยืนฝั่งไหนก็ได้เลยป่ะครับหรือว่ายืนฝั่งนี้ฝั่งเดียว
ได้ฝั่งไหนก็ได้แต่ขอให้เป็นทีม
วันมา บอสครับ
พี่ดอมขวาพี่เปียกพี่ดอมขวานะขวาฝั่งนู้นนะฝั่งซ้ายนะโอเคโอเค
บอสครับ
เขาก็ยืนฝั่ง
ยืนไว้นะเพื่อนจะได้รู้นะ
นี่อ้วน
อันนี้นะ
นี่ดิ
เดี๋ยวรอ
พี่จะบอกอะไรไงอ่ะ
อะไรอ่ะ
อยู่ตรงนี้ดิตรงนี้โล่งหัวแรกมาถึงปุ๊บมันจอดเราได้เลยอ่ะอันนั้นต้องเลยเราไปอีกอ่ะ
ต้องตรงนี้
ไม่หลบหน่อยเหรอ
กำลังนะครับพี่ กำลังครับ
โอ้ของบอสได้อยู่คันหน้าเลยวะ
ผมรู้สีอะไรเนี่ย
สีขาวครับ
อ๋อสีขาวคันนี้เหรอ
ใช่ใช่
ข้างหลังเนี่ย สู้สู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเว้ย
น้ำเหนือสู้สู้
ผมต้องงงทางแน่เลยวะ
งงอะไรวะ
เฮ้ยไปแล้วเหรอเอาตาย
ออกหลังสุดเลยไอ้
นำว่ะ
เอาชนกัน
อุ้ยพลิกเว้ยหลังพลิกเว้ยหลัง
เออไอ้เหี้ยแล้วเป็นยังไงต่อเนี่ย
ชนคนโบกอันนี้ไม่เอาตรงเลย
หลังสุด
นี่ผม
ไอ้น้ำเหนืออยู่หลังสุด
โอเคต้องฝากไม้มึงแล้วล่ะ
ไม่ต้องไม้หนึ่งต้องแถวหน้าดิที่แหลมมาก
ไอ้เหี้ยเขาบอกให้เลือก A เลือก B เลือก A อยู่ฝั่งไหนก็ไม่รู้แล้วกูก็เลือกไปซ้ายของกูก็กูจะ A เขาบอก A อยู่ฝั่งหนึ่งกูก็เลยเดินไปอ่ะเรียบร้อยเลยอยู่หลังเลย เหลืองส้มดำนั่นจ่ายค่าเช่าสีครบ
เวลาเขาจะขึ้นรถเราแทงเขาก่อนเปล่า
มันไปเรียบทะเล
รอ
ใช่วิ่งยาวเลย
ใครไม้อะไรบ้างไอ้น้ำเหนือไม้หนึ่งครับผมไม้สามอะไรนะ
เวลาเขาจะขึ้นรถเราแทงเขาก่อนขึ้นรถเปล่า
เออจริงเฮียกลัวขวานมาด้วย
ขวานมาด้วยเหรอ
เนี่ยเอาขวานมาด้วยเราตัดใครก่อนเดียว
สีดำตัดสีดำก่อนเลย
เออสีดำจริงน่าสนใจ
เราได้แต่ยืนรอถูกไหม
ใช่ยืนรอไม่รู้ว่าเป็นยังไงสีขาวมาเมื่อไหร่เองก็ขึ้นรถอะอ้วน
ไอ้เหี้ยมันมีขาวมีเทามีอะไรเหมือนกันด้วยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวกูบอกมึงอย่าลกดิมึงลกทำไมอ่ะ
พี่มีกล่องซ่อมปะซ่อมได้ปะ
ตอบไม่ได้ทำไม่ได้
โอ้ย
ใช่ครับมันเป็นน้องๆที่แบบว่าเข้ามาแบบสนุกเฮฮาของมันไปเรื่อยๆใช่
งงกับทะเลทรายอ่ะกูจะงงขึ้นเขาแน่เลยว่ะ
ขึ้นฝั่งเนี้ยนะไม่งง
ถึงก็เลย งง
ขี่ตามทางไปออกตัดไม้มาทำไม
ชิบหายเลย ไอ้บ้าบ้าไปเลยอะ
ชินเนี่ยมันชินนะ
ทำงาน
กูอยากรู้ว่ารถจะกลับมาสภาพไหนกันรอบแรกเนี่ย ถ้าดับกลางทางก็อย่าว่ากูนะ
ควันขึ้นนี่จบเลยนะ
จบเลยบอส
ควันขึ้นนี่จบนะกูไม่ไปแล้ว
แพ้ไม่เป็นไร
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แพ้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวค่อยตามเก็บทีหลัง มา
รอดไหมเนาะ
อะไรนะพี่
รอดไหมเนาะ
รอดูเลยครับ
จริงพี่
พวกนี้มันตัวท็อป
พี่เจอเหรอเนี่ย
ใช่ใช่พี่นี่พี่เจอ
พวกนี้ตัวท็อปขับมาแล้วเหรอ เอ็งอย่างงงทางด้วยอ้วน โอเค
กระซิบกระซิบ
ฮะ
ไม่คุยกับบอสเลยว่ะ
ทำยิงนะเคลียร์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราเสร็จกิจกรรมหมดเดี๋ยวเจอกัน เรื่องไอ้นั่นอะ
บอสกระซิบนะเขาไม่คุยกับเขาไม่คุยกับบอสเลย
เฮ้ยมาแล้ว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 รถใครอะสีน้ำเงินไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเรา
ทิมเลยทิมก่อนเลยทิมเลยตามหลัง
ไหวยังอ่ะ
มาแล้ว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 
พี่เจิดอยู่ป่ะพี่เจิดพี่เจิดอยู่ป่ะพี่
นี่น้อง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 ลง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 
อ้าวไหนอะพี่
ไหนอะ
ก็ชิล
ไหนอะพี่เข้าไปก็แล้ว
ลองกูให้
ชิวเหรอ
ก็ชิล
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ป่ะ
ระวังพี่ตรงถนนตรงนู้นน่ะไม่ต้องระวังเลยระวังแต่ข้างตรงเนี้ย
อ๋อ
ต้องจิ้มเบรกเยอะๆอันนี้นี่นี่นี่
โอเครู้เรื่อง ว่ามา
เออกันน่ะมันสะดุดหญ้าไม่ได้รถเที่ยเนี่ยคือพี่
ใช่เหรอ
ไม่ห้ามขึ้นหญ้าเลยพี่ในตรงทางอย่างเงี้ยมันจะวิ่งช้าใช่ไหมพี่เวลาเลี้ยวอะไรเงี้ยพี่ต้องเบรกเยอะๆแต่ไม่ใช่แบบสุดอะ
และไอ้ทางที่มันลัดอะวิ่งดีไหมทางซ้ายเล็กๆกับทางเส้นเทาอะวิ่งดีปะ
ตรงไหน
ไอ้636 630อะ
ผมไม่ได้มันมีคนขึ้นแล้วมันกิ้งอะผมวิ่งทางเส้นน้ำหมดเลยผมไม่ได้ลัดมาเลย
อ๋อ
ใครเข้าสีแรกวะ
สีฟ้านู่นไอ้ตัวอะไรนะแมวหมากาไก่อะไรนั่นนะตัวนั้น
กู42อยู่แรกๆอันตรายเฮียอันแรกมันชนกันเยอะชนกันเอง
กูสีดำอ่ะไอ้เหี้ยกูไปพลาดชนตรงนั้นอ่ะไอ้ตรงนั้นอ่ะตรงขอบนั้นอ่ะ
เขียวนำใช่
ไม่มีพลาดระวัง
เฮียกูตื่นเต้นเลยว่ะน้องสัตว์ไม่ได้แข่งรถนานจัด
ระวังแค่เส้นเข้าตรงนี้พอเส้นซ้ายเงี้ยมันจะมีหญ้าอะไรแบบให้เบรกเยอะ
โอเครู้เรื่อง
ใช่ระวังตกน้ำแค่นั้น
ไอ้เฮียไม่ได้ขับรถนานจัดไอ้สัตว์
ชิวชิวชิว
แข่งรถครั้งสุดท้ายนู่นอ่ะเมื่อ3 ปีที่แล้ว
จักรยานพี่ทีมพี่ได้เท่าไหร่อ่ะ
3
ตัวที่ผมได้ที่4ว่ะ
ไม่เป็นไรเราไปเอาคะแนนที่อื่นด้วย
เดี๋ยวตกปลาเนี่ยตกปลาพี่ชัก ผมต้อง top rank อ่ะ
มึง top rank ของกูก็ต้อง top rank เหมือนกันนะเอา
อะไรพี่บุญมีเนี่ยจะมาสู้
ก็ไม่ได้กูไม่ได้บวกให้ชนะแต่แค่ติด top
ไอทางลงสะพานพี่ก็ต้องเบรกนะ
ลงสะพานไหน
ลงสะพานตรงไหนตรงนี้วะไอ้9อ่ะ
902อ่ะ
เออก่อนแบบลงข้ามสะพานน้ำใช่ไหมทางโค้งเนี่ยลงไปพี่ต้องผ่อนหน่อยมันนั้นมันขึ้นเขา
อ๋อโอเคโอเค
ระวัง
เฮียเอ้ยตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะ
ไปร้องหน้าดิ
เฮียมันยังไม่มาหรอกไอสัตว์
เฮ้ย เตรียมดิเตรียมดิ
เดี๋ยวใครขึ้นรถ เดี๋ยวใครขึ้นรถกูชนแม่งเลย
เฮียแม่งจะรอดหรอวะ
รอด
เมื่อกี้ผมลงแบบตามรถให้ด้วยอ่ะ
ขอแบบติด
อ๋อลงช้านะ
แค่นั้นแหละ
ใช่
แค่ติด top เราก็ได้แต้มแล้ว
top 3พอแล้ว
มึงคาดหวังกูเยอะเกินไปน้อง แต่แข่งรถ3 ปีที่แล้วกูที่1เลย
ถ้าเพื่อนทำมาดีอย่างเงี้ยมันก็ได้เว้ย
จริงผมเอาลงที่2
โอ้ยสัตว์ ลำบากแล้วมึงกดดันกูละน้อง
ไม่พี่ไอทางมันยากแค่ทางนี้เว้ยเบรกเยอะๆแต่ไม่ใช่เบรกหยุดอะจิ้มเบรกเยอะ
ๆโอเค
แค่นั้นเลย
รัวรัวหรือแต่ลึก
รัวๆก็ได้แต่ลึกก็ได้ให้มันเบรกให้มันแบบ
ให้อยู่ โอเครู้เรื่อง
มันเห็นทางหักศอกปะ
หักศอกเส้น3 6 3 3 6 3นะ
6 3 4
6 3 4 6 3 3เอ้ย6 3 6
เบรกให้สุดนะ
โอเครู้เรื่อง มาแล้วใครมาวะ เฮีย โหแม่งนำโด่ง
สีฟ้าแม่งก๊อตว่ะ
ไปได้เอาไอ้อ้วนหายไปไหนอะอ้วน อ้วนมาเร็วอ้วนมาเร็วไป
สีดำ
เฮียสีฟ้าสีเพื่อนกู
เฮียผมโลก
ใช่เหรอ
โอ้โหเฮียอืดจังอะ
ค่ะ
อืดจังอะรถอะ ทำไมคันฟ้ามัน เร็วจังวะ คันฟ้านี่คือต้องรอเขาเสียหลักเดียวเนี่ย ช้าเกิน บึ้นบึ้นบึ้น ยิ่งเร่งก็จะยิ่งโลกเราค่อยๆไป ฮึบ เฟลจัด ไม่เบรกไงผม ต้องฝากพี่แหลมแล้วอ่ะ เฟล3ทีศาสตร์ไม่งั้นได้นะ
อย่าขึ้นหญ้าเยอะอย่าขึ้นหญ้าเยอะนะพี่แหลม
ไอ้เหี้ยชนไป3ที
ใช่เหรอ
ไม่แต่ชนแบบแตะหินน่ะตอนเลี้ยวอ่ะ
เลี้ยงมาไม่ชนเลยอ่ะ
อันนี้ไม่สองไม่สาม
แต่ว่ามันแบบเขาเรียกว่าอะไรมันกูออกตัวที่3ใช่ป่ะกูก็อยู่ที่3กันตลอดคือมันไม่มีโอกาสแซงได้อ่ะ
เขาจะอยู่แต่ อย่าพลาดหญ้าตรงเนี้ยพลาดหญ้าคืออันตรายจัดเลยอาร์มสอง
กูไม่ได้เหยียบหญ้าเลย
ใช่
แต่คือแบบมันก็ได้เท่านั้นอ่ะ
เอ้ย top 3พอแล้ว
ไอ้เหี้ย
ยากเว้ยเดิมๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยยากจริงมันไม่ยอมเลี้ยวให้กู
ยากโดนยากคือไปเลย
ไม่ต้องเบรกแล้วเลี้ยวกูแตะหิน
โอ้สีม่วงไม่ขึ้นรถเลยสีม่วงขึ้นรถไม่ได้
เอา
รถบักเหรอ เวรกรรม
ข่าวเขาเมื่อกี้รถเหมือนจะผมไม่รู้
จบกันสีม่วง
ชิบหายขึ้นรถไม่ได้ไปยอมแพ้
รถเป็นอะไรเวรกรรม
เขาขึ้นรถ
เป็นไรอ่ะ
รถไม่ได้ครับ
รถสตาร์ทไม่ติดเนี่ย
เอ้า
เหมือนเป็นบั๊ก
ตัวบั๊กป่ะตัวบั๊กป่ะ
น่าจะบั๊กตัว
ตัวบั๊กตัวบั๊กมั้งผมว่าตัวบั๊ก
เรียบร้อย
เปลี่ยนคนได้ไหมอ่ะคนเดิมกลับได้ไหมอ่ะ คนเดิม
ตัวบั๊กกับพี่แขก
เอาคนเดิมขี่ไปเลย
คนเดิมไปเลยเออคนเดิมไปเลย
โอ้ยยังได้อยู่มีคนอยู่ข้างหลังเนี่ย
เฮ้ยเอา อันนี้เข้าเส้นชัยเอาไม่ใช่
เขียว
โอ้โห ไม่แต่ฟ้ามันแบบมันหนึ่งยาวเลยว่ะ
โอ้
ใช่มันชนฟ้านี่ไงออกตัวที่หนึ่งไง
อ๋อ
ไม่ชนะก็แทง
เลย
ใช่ใช่เอาที่หนึ่งว่าไม่โดนชนไงไอ้พวกแถวหน้าโดนชนเยอะ
เฮ้ยพี่เจิด
ลองกดเต้นได้ไหม
จริงๆกูจะได้ที่สองอะถ้ากูไม่ไปพลาดทางขึ้นเขาอะ
5 บาทนะครับ
แค่มันโดนเขาเยอะผมบอกคุยกับพี่แหลมแล้วไงว่าเส้นต้องระวังเส้นเดียวเลย
ใช่
เข้าเส้นเริ่มเส้นห้องเนี้ยยากมาก
มันเลี้ยวคือมึงต้องเบรกยอมเบรกไปเลยไม่ต้องเอาความเร็วอะกูเอาความเร็วอยู่ไง
ผมสุดเลยอะผมเบรกอะแต่ข้างหลังก็ต้องเบรกตามไงมันก็ไม่ทันเหมือนกัน
พี่ชนด้วย
น่าจะ top 5อะ ได้คะแนนเยอะ
เฮ้ยเอา3พอแล้วเอา3
เมื่อกี้มันแซงไปเลยดิเห็นปะ
ขับยากสุดแล้วพี่
ไปแค่2คันไม่ใช่เหรอพี่แหลมออก3ไม่ใช่เหรอ
สีฟ้าแม่ง top rank จัดไอ้เหี้ย
top rank top rank จริง
ใช่เหรอจักรยานก็ที่หนึ่งเหรอ
สีฟ้าอยู่ที่หนึ่งตลอดเลยมันไม่มีอะไรให้แซงอ่ะ
ไม่จักรยานใครได้ที่หนึ่งอ่ะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้เรื่องกีฬาอื่นเลย เราถามไหมล่ะเสร็จยัง น่าเสร็จแล้วป่ะปั่นจักรยาน เก่งก็ดิขับรถอ่ะ
ขับแต่นั่นนะดิขับอย่างงี้มึนละ
ไอ้บ๊อบบี้แข่งจักรยานเสร็จยัง
เสร็จแล้วพี่
เฮ้ยได้ที่เท่าไหร่พูดไป
ที่สาม
ที่สามเหรอ
ใช่
ใช่
เราได้ที่สามว่ะน้อง
ที่สาม
ที่หนึ่ง
นี่ว่าสี
ใครที่หนึ่งอ่ะ
สีเขียวมรกต
เอาสองสีฟ้าที่หนึ่งเหรอ
อ๋อสีฟ้าว่ะสีฟ้าจักรยานที่หนึ่งว่ะเฮียสีฟ้าตึงว่ะ
สีฟ้า top rank ว่ะ
โอเคโอเค
สี
ฟ้าไหนนี่
สอง
ฟ้านี่เหรอ
สีดำอ่ะสีดำได้ที่เท่าไหร่
สีดำสี่
สีดำที่สี่โอ้โหไอเราได้ที่เท่าไหร่นะ
ที่หนึ่งมาแล้วเฮ้ย
สามโอเคโอเค
ครับพี่
นี่ฟ้าหนึ่งอีกแล้ว
เฮียมันดูดิมันไม่มีใครตามทันเลย
แดงที่สอง
แดงสอง
ว่าพี่แหลม ไหวไหมเนี่ย
แหลมหายไปไหนอะ
เอามาถูกคนไหมเนี่ยเมื่อกี้กูยังติดเขามาเลยไม่ใช่หร
อยาเยอะนะพี่แหลม
สี่
ขาว
เหี้ยสีฟ้าสีเขียวเขาเอาจังวะ ผมข้ามถูกเส้นไหมล่ะดูถนนอยู่เนี่ย เชี่ย สัตว์ไอเหนืออุตส่าห์บอกให้เบรกลึกๆ ผมคิดว่าเบรกลึกพอแล้วน่ะ
เฮ้ยเลยมาแล้วน้องเลยมา
ขาวดำ
ฮ่าได้อยู่เว้ย ไงเดนิส
สี่เหรอพี่โอ้เมื่อกี้พี่หลุดไปไหนมา
ไอ้เชี่ยเบรกไม่อยู่ พี่พยายามแตะ
ผมได้ที่สามแล้ว
พยายามจะแตะเบรกลึกแล้วแต่กูขึ้นมาแซงทันดีนะ
โอ้ ผมว่าผมรถผมชนบ่อยแน่เลย
ไม่โอ้โหมันเบรกโคตรจะยากเลยวะ
ช้าจัดอ่ะ